ถ้าพูดถึงธุรกิจโลจิสติกส์ในบ้านเรานะครับมีหลายบริษัทครับที่เข้ามาจดทะเบียนแต่อีกหนึ่งบริษัทนะครับนั่นก็คือ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับล่าสุดมีแผนที่จะนำสินทรัพย์นั้นมาขายแล้วก็มาทำเป็นกอง REIT เกิดขึ้นมานะครับกอง REIT กองนี้จะเป็นอย่างไรและจะช่วยเสริมทัพให้กับ เจ ดับเบิลยู ดี มากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาคุยกันกับคุณชวนินทร์บัณฑิตกฤษดาครับประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ เจ ดับเบิลยู ดี Info Logistics ครับสวัสดีครับคุณชวนินทร์ครับ
สวัสดีครับคุณพิชยุทธครับ
ครับผม ล่าสุดมีข่าวว่าเราจะเอาสินทรัพย์ของเราเนี่ยมาขายทำเป็นกอง REIT ด้วยรายละเอียดเป็นยังไงครับคุณชวนินทร์ครับ
อ๋อโอเคครับก็เราก็มี นำเรื่องเข้าบอร์ดนะครับรับทราบเรื่องการที่เราเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับบริษัท เอ ไอ เอ็ม REIT นะครับเพื่อที่จะจัดตั้งกอง
ครับผม
REIT ขึ้นมาครับ
ครับ
ก็เราดูทรัพย์สินไว้อยู่สามส่วนครับส่วนแรกเป็นคลังสินค้าห้องเย็นที่สุวินทวงศ์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีคลังสินค้าห้องเย็นที่มหาชัย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นคลังสินค้าแห้งที่สุวินทวงศ์สามโครงการครับ
ครับ ครับผมสามโครงการนี้ไซส์ประมาณสักกี่บาทครับ
ก็ตอนนี้ไอ้ตัว valuation คร่าวๆเอ่อประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับครับ
อืมครับผม อัปเดตล่าสุดจนถึงวันนี้เรามีคลังสินค้าอยู่กี่แห่งกระจายอยู่ในกี่พื้นที่ครับผม
เรามีคลังสินค้าอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด แห่งนะครับก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมีที่แหลมฉบัง
ครับ
ที่สมุทรสาครมหาชัยนะครับ
อืม
มีที่บางนากมสิบเก้านะครับมีที่คลังเอกสารอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
นะครับส่วน
อืม
ในต่างประเทศเราก็มีคลังที่พม่าที่กัมพูชาที่ลาวครับ
ครับผมอัตราการเช่าเป็นยังไงบ้างครับอัปเดตล่าสุดกัน
อัตราการเช่าตอนนี้ปรับตัวขึ้นนะครับจากปีที่แล้วอยู่ประมาณสัก
ครับ
ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเกือบจะ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเรามีพื้นที่ทั้งหมดประมาณสัก
อืม
แปดแสน ตารางเมตรครับ
ครับผมใน แปดแสน ตารางเมตรมีการเน้นไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมไหนเป็นหลักไหมครับ
กลุ่มอุตสาหกรรมที่เราเน้นก็มีกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าเคมีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีสินค้ายานยนต์
ครับ
นะครับแล้วก็สินค้าอาหารและ พวกเครื่องดื่มแล้วก็อาหารแช่แข็ง
อืม ครับผม
รวมถึงคลังสินค้าที่เป็นเขตปลอดอากรครับก็เขตปลอดอากรนี่ก็รับสินค้าเกือบจะทุกประเภทที่
ครับผม อืม ที่เข้ามา
เข้ามายกตัวอย่างเช่นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสินค้าพวกเครื่องจักรหนัก
ครับผม
ครับผม
หลังจากที่เราขายสินทรัพย์เข้ากอง REIT นะครับสินทรัพย์เราก็จะหายลงไปเยอะพอสมควรแบบนี้แล้วจะต้องไปหาซื้อหรือว่าทำคลังสินค้าเพิ่มเติมไหมครับมีแผนที่จะขยายออกไปมากน้อยแค่ไหนครับ
เรามีแผนที่จะขยายในเมืองไทยต่อเนื่องนะครับแต่เนื่องจากว่าสามปีที่ผ่านมาเราก็ลงทุนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ตอนนี้พยายามจะให้อัตราการเช่าปรับเพิ่มเติมขึ้นมาถึงประมาณสัก
ครับ
แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็คงที่จะพิจารณาในการลงทุนใหม่นะครับ
อืมครับผม
เรามีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกแถวแหลมฉบังอยู่แล้วซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลจะสนับสนุนเรื่อง
ครับผม
อี อี ซี
ครับ
ผมก็คิดว่าตรงนั้นถ้ามีมีโอกาสมาเราก็พร้อมที่จะลงทุนเพิ่มเติมครับ
ครับผม เงินที่ได้จากการขาย REIT ในอนาคตนี้จะเอาไปทำอะไรครับ เอาไปลงทุนใหม่หรือว่าจะเอาไปคืนหนี้ให้ตัวเบาขึ้นครับ
ส่วนหนึ่งคงจะคืนหนี้ด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คงจะต้องลงทุนต่อนะครับจะลงทุนต่อในลักษณะที่นำเงินไป
ครับ ครับ
ลงทุน ใช้งานเพิ่มเติมก็ขึ้นอยู่โอกาสในอนาคตนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ
ดูพวกพันธมิตรเข้ามาร่วมกับบริษัทก็อีกส่วนหนึ่งครับ
ครับ ครับผมล่าสุดจะไปร่วมทุนจะไปจับไม้จับมือร่วมกับสยามกลการอุตสาหกรรม เพื่อรุกธุรกิจโลจิสติกส์ยานยนต์ตรงนี้ความชัดเจนไปถึงไหนแล้วครับ
ครับ อ๋อตอนนี้ก็เราก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับโดยจริงๆเราเริ่มทำเรื่องธุรกิจโลจิสติกส์ทางด้านยานยนต์มาประมาณสักสิบปีแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่สินค้าที่เป็นรถสำเร็จรูป
ครับ
นะครับทีนี้พอเราจับมือกับทางกลุ่มสยามกลการอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็คงจะไปเน้นทางอุตสาหกรรมทางด้านต้นน้ำมากขึ้นนะครับพวก part อะไหล่ผู้ผลิต
ครับ
นะครับลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้เราทำ
ครับผม
full supply chain ทางด้าน auto logistics
อืมครับผม
ครับ
ตั้งเป้าการเติบโตปีนี้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณชวนินทร์ครับ
ขอบคุณครับคุณพิชยุทธครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นั่นก็คือกลยุทธ์นะครับ จากทางด้านของ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ ราคาเช้าวันนี้ครับ บวกขึ้นมา ห้า สตางค์นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบห้า สตางค์นะครับ